สังสารวัฏวงจรที่ไม่รู้จบของชีวิต ในยามที่เรานั่งนิ่งอยู่เพียงลำพังหลายคนอาจเคยนึกขึ้นว่าเรามาเกิดทำไม ชีวิตนี้เกิดแล้วต้องตายแล้วเกิดใหม่อีกเพื่ออะไร คำถามเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าสังสารวัฏวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ความหมายของสังสารวัฏ คำว่าสังสารวัฏหมายถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนภพชาติไม่รู้จบเมื่อยังมีกิเลสเป็นเชื้อเมื่อยังมีกรรมเป็นแรงผลักชีวิตก็ต้องดำเนินอยู่ในวงจรนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อใจเรายังโลภก็ทำกรรมเพื่อสนองความโลภเมื่อใจเรายังโกรธก็สร้างกรรมจากความโกรธเมื่อใจเรายังหลงก็ทำกรรมโดยไม่รู้เท่าทันทุกการกระทำย่อมให้ผล ผลนั้นเองนำเราไปสู่การเกิดใหม่และเมื่อเกิดใหม่ก็มีเหตุแห่งทุกข์ใหม่เกิดขึ้นอีก นี่คือสังสารวัฏวงล้อที่หมุนไม่หยุดเพราะยังมีเชื้อแห่งความยึดมั่นถือมั่นเป็นพลังขับเคลื่อนอยู่เสมอ วัฏจักรสามชั้นแห่งการเวียนว่าย ในพระไตรปิฎกได้จำแนกวัฏฏะหรือวงจรแห่งสังสารวัฏออกเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง กิเลสวัฏฏะวัฏของกิเลสเป็นจุดเริ่มต้นของความหลงผิดทั้งปวงโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นภายในใจทำให้เรามีความอยากมีความไม่พอ สอง กรรมวัฏฏะวัฏของการกระทำเมื่อมีความอยากก็ลงมือทำกรรมทั้งทางกายวาจาและใจบางครั้งเป็นกรรมดีบางครั้งเป็นกรรมชั่ว สาม วิปากวัฏฏะวัฏของผลกรรมผลของการกระทำนั้นย่อมย้อนกลับมาเป็นสุขบ้างทุกข์บ้างตามเหตุแห่งกรรมที่เราทำไว้ และผลกรรมนี้เองจะกระตุ้นให้กิเลสเกิดขึ้นใหม่วนกลับไปสู่กิเลสวัฏฏะอีกครั้งเป็นวงกลมที่ไม่รู้จบ เปรียบเหมือนเปลวไฟในตะเกียง สังสารวัฏก็เหมือนเปลวไฟที่ส่องสว่างอยู่ในตะเกียงน้ำมันเมื่อยังมีน้ำมันเหลือเปลวไฟก็ยังลุกอยู่เมื่อน้ำมันหมดเปลวไฟก็ดับ น้ำมันคือกิเลสไฟคือชีวิตตราบใดยังมีเชื้อคือกิเลสอยู่ในใจเปลวไฟแห่งชีวิตก็ต้องลุกต่อแต่ถ้าเราทำให้เชื้อนั้นหมดสิ้นลงได้ไฟแห่งการเวียนว่ายย่อมดับไปเองนั่นแหละคือนิพพานความดับเย็นแห่งสังสารวัฏ ทางออกจากวัฏจักร พระพุทธองค์ทรงสอนว่าหนทางออกจากสังสารวัฏมีอยู่คือการดับเหตุแห่งทุกข์ด้วยการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อให้เกิดปัญญารู้เท่าทันกิเลสและเหตุแห่งกรรมและดับผลแห่งวิบาก เมื่อเห็นตามความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนจิตย่อมคลายความยึดมั่นเมื่อไม่ยึดก็ไม่เกิดเมื่อไม่เกิดก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ธรรมะในชีวิตประจำวัน แม้เรายังไม่อาจหลุดพ้นจากสังสารวัฏในชาตินี้แต่ทุกวันคือโอกาสที่จะเบาบางวงจรแห่งการเวียนว่ายนี้ลงได้เมื่อเรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ไม่ปล่อยให้กิเลสพาไปไม่ให้ความโกรธหรือโลภครอบงำนั่นคือการหยุดวัฏจักรทีละน้อย เพราะสังสารวัฏไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ในใจของเราทุกคนทุกครั้งที่ใจโลภใจโกรธใจหลงวัฏจักรก็หมุนขึ้นอีกหนึ่งรอบแต่เมื่อใจสงบเห็นตามจริงปล่อยวางวัฏจักรก็หยุดลงหนึ่งรอบเช่นกัน สังสารวัฏมิใช่เพียงเรื่องของภพชาติในอดีตหรืออนาคตแต่มันคือวัฏจักรของใจที่เกิดขึ้นทุกขณะเราสามารถดับวัฏจักรนี้ได้ด้วยการมีสติเห็นความจริงของชีวิตและละความยึดมั่นในสิ่งทั้งปวง ผู้ใดเห็นความเกิดเป็นทุกข์ผู้นั้นย่อมเห็นธรรมพระพุทธพจน์ เมื่อใจเราเห็นความจริงนี้ได้อย่างลึกซึ้งเราก็จะค่อยๆหลุดออกจากการเวียนว่ายแห่งสังสารวัฏก้าวสู่ความสงบเย็น แห่งนิพพานอันเป็นที่สุดแห่งทุกข์ กิเลสวัฏฏะวัฏของกิเลส คำว่ากิเลสวัฏฏะแปลตรงตัวว่า วงจรของกิเลสหรือวัฏจักรที่เริ่มจากสิ่งเศร้าหมองในใจเรา กิเลสหมายถึงสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองมืดบอดไม่บริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ครอบงำจิตใจทำให้เรามองโลกไม่ตามความจริง พระพุทธองค์ตรัสว่ากิเลสเป็นต้นเหตุของกรรมเพราะเมื่อใจถูกกิเลสครอบงำเราจึงคิดพูดหรือทำบางอย่างที่ก่อให้เกิดกรรมและกรรมเหล่านั้นจะย้อนกลับมาเป็นผลคือวิบากแล้วผลนั้นก็จะเป็นเชื้อให้กิเลสเกิดขึ้นอีกนี่คือวงจรไม่รู้จบของสังสารวัฏ กิเลสหลักสามประการเรียกว่าอกุศลมูลสาม ในทางพระพุทธศาสนากิเลสวัฏฏะเกิดขึ้นจากรากเหง้าใหญ่สามอย่างคือ หนึ่ง โลภะความโลภ คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักพอแม้ได้มาแล้วก็ยังอยากได้เพิ่มอีก โลภในทรัพย์สินเงินทอง โลภในชื่อเสียงการยกย่อง โลภในความสุขทางกายและใจ ผลของโลภะใจไม่เคยสงบเพราะคิดถึงแต่สิ่งที่ยังขาดได้ยิ่งอยากยิ่งทุกข์เพราะโลภไม่อาจให้ทุกสิ่งที่เราปรารถนา โลภะเหมือนไฟที่เผาใจ ยิ่งเติมเชื้อก็ยิ่งลุกแรง สอง โทสะความโกรธ คือความขัดใจความไม่พอใจที่เกิดจากสิ่งไม่เป็นดั่งใจเมื่อมีสิ่งขัดขวางผลประโยชน์ความโกรธก็ผุดขึ้นมาบางครั้งเป็นเพียงอารมณ์เล็กน้อยบางครั้งกลายเป็นความพยาบาท ผลของโทสะใจร้อนขุ่นมัวทำให้พูดหรือทำสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนแก่ตนและผู้อื่นโทสะทำลายความเมตตาทำลายปัญญาและปิดบังความดีที่เรามี โทสะเหมือนยาพิษในถ้วยทอง ดูภายนอกสวยงามแต่ดื่มแล้วทำลายใจตนเอง สาม โมหะความหลง คือความไม่รู้จริงตามความเป็นจริง ไม่รู้ว่าการยึดมั่นทำให้ทุกข์ ไม่รู้ว่าโลกนี้ไม่เที่ยง ไม่รู้ว่าทุกสิ่งไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง ผลของโมหะทำให้เกิดความเข้าใจผิดเห็นผิดเป็นถูกหลงคิดว่าการสะสมจะนำมาซึ่งความสุขหลงว่าตัวเราเป็นของจริงทั้งที่แท้แล้วเป็นเพียงการรวมของขันธ์ห้า โมหะเหมือนความมืดในใจ แม้อยู่ท่ามกลางแสงสว่างก็ยังมองไม่เห็นหนทางที่แท้จริง วัฏจักรของกิเลส เมื่อกิเลสเกิดขึ้นในใจมันจะผลักให้เราทำกรรมเพื่อสนองมันเช่น เพราะโลภเราโกง เพราะโกรธเราว่าร้ายหรือทำร้าย เพราะหลงเราทำสิ่งผิดโดยไม่รู้ตัว กรรมเหล่านี้จะสร้างผลกรรมหรือวิบากผลกรรมก็จะย้อนกลับมาทำให้เราได้รับความสุขหรือทุกข์ในภายหลัง แต่เพราะเรายังมีโมหะไม่เข้าใจตามจริงเราจึงหลงตอบสนองต่อผลนั้นอีกกิเลสก็เกิดอีกนี่คือกิเลสวัฏฏะที่หมุนวนไม่หยุด เปรียบเทียบเพื่อเข้าใจง่าย ลองนึกภาพทะเลที่มีคลื่นซัดอยู่ตลอดเวลาคลื่นแต่ละลูกเกิดจากลมและลมก็เกิดจากความร้อนที่ผลักดันให้เคลื่อนไหว ใจของเราก็เหมือนทะเลนั้นกิเลสเหมือนความร้อนที่ก่อให้เกิดลมความคิดและการกระทำเหมือนคลื่นที่กระเพื่อมไปทั่ว ตราบใดที่ยังมีกิเลสความร้อนภายในใจทะเลชีวิตของเราก็ไม่มีวันสงบได้เลย ทางดับกิเลสวัฏฏะ หนทางที่จะทำให้กิเลสวัฏฏะหมดไปคือการรู้เท่าทันใจตนเองคือการเจริญสติและปัญญาให้เห็นตามความจริง หนึ่ง เมื่อโลภเกิดให้รู้ว่าโลภกำลังเกิดไม่ต้องกดข่มแต่เห็นเฉยๆด้วยสติ สอง เมื่อโกรธเกิดให้เห็นว่าความโกรธนั้นเป็นเพียงอารมณ์ไม่ใช่ตัวเรา สาม เมื่อหลงเกิดให้ใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งที่ยึดนั้นไม่เที่ยงไม่ควรยึดถือ เมื่อเห็นบ่อยๆจิตจะค่อยๆปล่อยไม่หลงตามกิเลสพลังของกิเลสจะอ่อนลงกรรมก็จะลดลงนี่คือจุดเริ่มต้นของการพ้นจากสังสารวัฏ กิเลสวัฏฏะคือจุดเริ่มต้นของการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมด เป็นวงจรของความอยากความโกรธความหลงที่หมุนอยู่ในใจ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันกิเลสก็จะสร้างกรรมต่อไปไม่รู้จบ แต่เมื่อเรามีสติรู้เท่าทันกิเลสทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นเราก็เริ่มตัดวงจรของสังสารวัฏได้ทีละน้อย ผู้มีสติย่อมเห็นกิเลสในขณะกิเลสเกิดและนั่นคือประตูแห่งความหลุดพ้น กรรมวัฏฏะวัฏของการกระทำ เมื่อมีกิเลสก็มีกรรมเมื่อมีกรรมก็มีผลกรรมเมื่อมีผลกรรมก็เกิดใหม่อีก นี่คือวงจรของกรรมวัฏฏะ คำว่า กรรม ในภาษาบาลีคือกัมมะ แคมือ แปลว่า การกระทำโดยเจตนา คือการคิดพูดหรือทำด้วยความตั้งใจทางใจ ไม่ใช่แค่การกระทำโดยอัตโนมัติ หลักสำคัญของกรรมวัฏฏะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เจตนาเป็นตัวกรรม เจตนาหังภิกเขวกัมมัมวทามิ ข้าพเจ้ากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม ดังนั้นการกระทำใดๆจะเป็นกรรมหรือไม่อยู่ที่ใจ ขณะนั้นเป็นอย่างไร เช่น ถ้าเราพูดคำเดียวกันแต่พูดด้วยเมตตาเป็นกรรมดี ถ้าพูดด้วยโทสะเป็นกรรมชั่ว ถ้าพูดโดยไม่รู้สาเหตุไม่เข้าใจเป็นกรรมที่เกิดจากโมหะ ประเภทของกรรม กรรมที่เกิดจากเจตนานั้นแบ่งได้สามประเภทใหญ่ๆตามช่องทางของการกระทำ หนึ่ง กายกรรม กรรมทางกาย คือการกระทำด้วยร่างกายเช่น การฆ่าการลักขโมยการประพฤติผิดในการเป็นอกุศลกรรม การช่วยเหลือผู้อื่นการให้ทานการรักษาศีลเป็นกุศลกรรม ผลของกายกรรมจะส่งผลให้เราได้ภพชาติที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ทางกายเช่นสุขภาพร่างกายหรือชีวิตความเป็นอยู่ สอง วจีกรรม กรรมทางวาจา คือการกระทำด้วยคำพูดเช่น การพูดเท็จด่าทอนินทาส่อเสียดพูดเพ้อเจ้ออกุศลกรรม การพูดจริงมีประโยชน์พูดด้วยเมตตาพูดให้คนสามัคคีกุศลกรรม ผลของวจีกรรมส่งผลต่อมนุษยสัมพันธ์และสภาพแวดล้อมทางสังคมคนที่พูดดีมักมีคนรักมีมิตรดีคนที่พูดร้ายมักโดดเดี่ยวถูกคนรังเกียจ สาม มโนกรรม กรรมทางใจ คือการกระทำทางจิตเช่น คิดโลภคิดพยาบาทคิดหลงอกุศลกรรม คิดเมตตาคิดกรุณาคิดอย่างมีปัญญากุศลกรรม ผลของมโนกรรมส่งผลโดยตรงต่อสภาวะจิตและภพภูมิที่ไปเกิดเพราะใจเป็นต้นเหตุของทุกสิ่ง จิตเตปุพังคมาธัมมาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธาน การเชื่อมโยงระหว่างกิเลสวัฏกับกรรมวัฏฏะ เมื่อใจถูกกิเลสครอบงำเกิดเจตนาเจตนานั้นผลักให้เกิดกรรมเช่น กิเลสการกระทำกรรมตัวอย่าง โลภะลักทรัพย์โกหกเอาเปรียบทำเพราะอยากได้ของคนอื่น โทสะทำร้ายด่าทอ พยาบาททำเพราะโกรธหรือเกลียด โมหะทำสิ่งผิดโดยไม่รู้เท่าทันธรรมเพราะไม่รู้ดีชั่วหรือหลงทาง เมื่อทำกรรมแล้วผลกรรมวิบากจะกลับมาและเมื่อได้รับผลนั้นใจก็จะเกิดกิเลสขึ้นใหม่อีกโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้าง นี่แหละคือวัฏจักรของกรรมที่สืบต่อจากกิเลสวัฏฏะ ตัวอย่างในชีวิตจริง หนึ่ง คนหนึ่งโลภอยากรวยเร็วลักขโมยหรือโกงได้ทรัพย์ชั่วคราวแต่เมื่อถูกจับหรือถูกคนรังเกียจทุกความโกรธความกลัวความหลงเกิดขึ้นอีกกิเลสหมุนต่อ สอง อีกคนหนึ่งมีเมตตาให้ทานช่วยเหลือผู้อื่นได้ผลคือใจอิ่มเอิบเบิกบานมีมิตรดีสร้างกรรมดีใจสงบไม่โลภไม่โกรธกิเลสลดลง กรรมดีจึงเป็นเสมือนแรงผลักให้เราค่อยๆเคลื่อนออกจากสังสารวัฏส่วนกรรมชั่วเป็นแรงผลักที่หมุนเราให้จมอยู่ในวัฏนั้นต่อไป ลักษณะของกรรมที่ควรรู้ หนึ่ง กรรมให้ผลแน่นอนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สอง กรรมไม่สูญหายแม้เวลาผ่านไปนานผลยังคงตามสนอง สาม กรรมเป็นของเฉพาะตน เราทำกรรมเองก็ต้องรับผลเองไม่มีใครแทนได้ สี่ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ต่างกันทำดีไปดีทำชั่วไปชั่ว การดับกรรมวัฏฏะ จะหยุดวงจรของกรรมได้ต้องดับที่เจตนาคือไม่ปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำขณะทำกรรม หนึ่ง ฝึกสติให้รู้ทันทุกขณะของใจก่อนจะคิดหรือทำ สอง ตั้งเจตนาดีทำด้วยเมตตาปัญญาไม่ใช่ด้วยโลภะหรือโทสะ สาม และกรรมชั่วทำกรรมดีและชำระใจให้บริสุทธิ์ ตามหลักอริยวัตรสาม และชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส เมื่อใจสะอาดเจตนาบริสุทธิ์กรรมย่อมบริสุทธิ์และเมื่อไม่มีเชื้อแห่งกิเลสในกรรมวัฏจักรก็เริ่มหยุดหมุน กรรมวัฏฏะคือวัฏจักรของการกระทำที่เกิดจากเจตนาซึ่งสืบเนื่องจากกิเลส กรรมมีทั้งทางกายวาจาใจ เจตนาที่ดีทำให้เกิดผลดีเจตนาชั่วทำให้เกิดผลทุกข์ การรู้เท่าทันใจตนเองก่อนลงมือทำคือหนทางดับกรรมวัฏฏะ จิตที่บริสุทธิ์ย่อมสร้างแต่กรรมบริสุทธิ์จิตที่มัวหมองย่อมสร้างแต่กรรมมัวหมอง วิปากวัฏฏะวัฏของผลกรรม ทำอย่างไรย่อมได้อย่างนั้นพระพุทธภาษิต คำว่าวิปากวัฏฏะหมายถึง วงจรของผลแห่งกรรมที่เราทำไว้ในอดีตไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว วิบากแปลว่าผลสุกงอมของกรรมหรือผลที่เกิดจากเหตุจึงเรียกว่าวัฏของผลกรรม คือช่วงที่เรากำลังรับผลจากสิ่งที่เคยทำไว้ หลักแห่งเหตุและผลกฎกรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพเพธรรมากรรมสกาสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ไม่มีใครหลีกหนีผลกรรมของตนได้เพราะกรรมดีหรือกรรมชั่วที่ทำไว้จะเก็บอยู่ในจิตของเราเหมือนเมล็ดพันธุ์รอวันงอกงามตามเงื่อนไขที่เหมาะสม เมื่อเหตุพร้อมผลก็ปรากฏเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงดินเมื่อมีน้ำและแสงแดดก็เติบโตเป็นต้นไม้แน่นอน ลักษณะของวิบากผลกรรม ผลกรรมไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไปบางครั้งช้าบางครั้งเร็วขึ้นอยู่กับความแรงของกรรมและเงื่อนไขแห่งชีวิตพระพุทธองค์ทรงแสดงว่ากรรมให้ผลสามการคือ หนึ่ง ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมให้ผลในปัจจุบัน คือกรรมที่ทำแล้วได้รับผลในชาตินี้ทันทีเช่น พูดดีคนรักคนเมตตา โกหกหลอกลวงถูกจับได้เสื่อมศรัทธา สอง อุปชเวทนียกรรมให้ผลในชาติหน้า คือกรรมที่ตามให้ผลเมื่อเราเกิดใหม่เช่น คนที่ชอบฆ่าสัตว์อาจไปเกิดในภพภูมิที่มีแต่ความทุกข์หรืออายุสั้น คนที่รักษาศีลได้เกิดในภพภูมิที่สุขสงบ สาม อปราปยเวทนียกรรมให้ผลในชาติถัดๆไป คือกรรมที่รอเวลาอีกหลายภพชาติกว่าจะให้ผลเช่นเมล็ดพืชที่ฝังลึกในดินรอเวลางอกในภายหลัง วิบากวัฏทำงานอย่างไร ลองมองภาพรวมของวัฏสาม ลำดับวัฏเนื้อหาตัวอย่าง หนึ่ง กิเลสวัฏฏะใจเกิดกิเลสโลภโกรธหลงอยากได้ของคนอื่น สอง กรรมวัฏฏะลงมือทำกรรมสนองกิเลสลักของคนอื่น สาม วิบากวัฏฏะได้รับผลของกรรมถูกจับถูกเกลียดถูกเสียชื่อ เมื่อได้รับผลนั้นใจก็เกิดกิเลสอีกเช่นโกรธที่ถูกจับกลัวเสียใจแล้วกิเลสนั้นก็ทำให้เกิดกรรมใหม่อีกนี่คือวัฏจักรแห่งสังสารวัฏที่หมุนไปไม่รู้จบ ผลกรรมไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นการสอน ในพุทธศาสนาวิบากไม่ได้มีความหมายว่าการลงโทษแต่เป็นเพียงผลแห่งเหตุที่เราสร้างไว้ธรรมชาติไม่เลือกข้างไม่อคติเราทำเหตุอย่างไรก็ย่อมได้ผลตามเหตุนั้น ถ้าเราปลูกพริกย่อมได้พริกไม่ใช่แตงโม ถ้าเราปลูกเมล็ดแห่งเมตตาย่อมได้ผลคือความสุข ถ้าเราปลูกเมล็ดแห่งความโกรธย่อมได้ผลคือความร้อนในใจ กรรมดีให้ผลเป็นสุขกรรมชั่วให้ผลเป็นทุกข์ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ วิบากในระดับจิตใจ ผลกรรมไม่ได้หมายถึงสิ่งภายนอกเท่านั้นเช่นความร่ำรวยหรือยากจนแต่หมายถึงสภาวะของใจด้วย ใจที่เคยฝึกเมตตาจะสงบง่ายอ่อนโยนมีความสุขภายใน ใจที่เคยจมอยู่กับความโกรธจะเร่าร้อนหงุดหงิดง่ายแม้ไม่มีใครทำอะไร ดังนั้นผลกรรมจึงไม่จำกัดอยู่แค่สิ่งที่เรามีแต่รวมถึงสิ่งที่เราเป็นด้วย ตัวอย่างให้เข้าใจง่าย ตัวอย่างที่หนึ่ง คนหว่านเมล็ดแห่งความโกรธ ชายคนหนึ่งโกรธง่ายชอบพูดทำร้ายผู้อื่นวันหนึ่งเขาทะเลาะกับเพื่อนจนเสียเพื่อนเมื่ออยู่คนเดียวเขารู้สึกโดดเดี่ยวนี่คือวิบากทางใจและไม่มีใครอยากคบเขานี่คือวิบากทางสังคม ทุกครั้งที่เขาโกรธใหม่ก็เหมือนรดน้ำให้เมล็ดแห่งกรรมออกต่อวงจรนี้จึงไม่มีวันจบ ตัวอย่างที่สองคนหว่านเมล็ดแห่งเมตตา อีกคนหนึ่งพูดดีมีเมตตาช่วยเหลือคนอื่นผลคือเขามีเพื่อนดีคนรักใคร่เคารพใจสงบเบิกบานนี่คือวิบากแห่งกุศลกรรม ทำไมบางคนทำดีแต่ไม่เห็นได้ดี บางครั้งเราทำดีแต่ดูเหมือนผลยังไม่เกิดหรือคนทำชั่วกลับรุ่งเรืองทำไมจึงเป็นเช่นนั้น คำตอบคือกรรมให้ผลตามเวลาบางกรรมยังไม่ถึงเวลาสุกงอมเหมือนผลไม้ยังไม่สุก และบางกรรมเก่าที่แรงกว่ากำลังให้ผลอยู่ ดังนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่า อย่าดูถูกกรรมเล็กน้อยและอย่าหวังผลกรรมทันตาเพราะทุกสิ่งย่อมให้ผลแน่เมื่อถึงเวลา ทางพ้นจากวิบากวัฏฏะ จะหยุดการรับผลแห่งกรรมได้ต้องหยุดการสร้างกรรมใหม่และดับเชื้อแห่งกิเลสที่เป็นต้นเหตุ หนึ่ง ยอมรับผลกรรมด้วยใจสงบไม่โกรธไม่หนีเพราะการหนีคือการสร้างกรรมใหม่จากโทสะและโมหะ สอง ตั้งใจสร้างเหตุใหม่ที่ดีทำความดีต่อเนื่องไม่หมดหวัง สาม เจริญสติและปัญญารู้เท่าทันทุกผลที่เกิดว่าเป็นเพียงวิบากไม่ใช่ตัวเราหรือของเรา เมื่อใจวางเฉยต่อผลของกรรมไม่ยึดติดไม่สร้างกรรมใหม่วัฏจักรแห่งวิบากก็จะสิ้นสุดลงจิตหลุดพ้นจากสังสารวัฏโดยสิ้นเชิง บทสรุปวัฏทั้งสามแห่งสังสารวัฏ ลำดับชื่อวัฏลักษณะหน้าที่ หนึ่ง กิเลสวัฏฏะกิเลสเกิดในใจโลภโกรธหลงต้นเหตุแห่งกรรม สอง กรรมวัฏฏะการกระทำที่เกิดจากกิเลสสร้างเหตุแห่งผล สาม วิบากวัฏฏะผลแห่งกรรมที่ย้อนกลับมาสนองผลแห่งเหตุ วัฏทั้งสามนี้หมุนเวียนต่อกันไม่สิ้นสุดตราบใดที่ยังมีกิเลสวัฏจักรก็ยังดำเนินต่อแต่เมื่อดับกิเลสได้กรรมใหม่ก็ไม่เกิดเมื่อไม่มีกรรมใหม่วิบากเก่าก็ดับไปตามเวลาและนั่นคือนิพพานความสงบเย็นที่แท้จริง ผู้ใดเข้าใจเหตุและผลของกรรมย่อมเข้าใจสังสารวัฏทั้งหมดเพราะเมื่อรู้ว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุใจก็ไม่โกรธไม่หลงไม่โลภเห็นทุกสิ่งเป็นธรรมชาติของการให้ผลและเมื่อใจวางได้วัฏจักรย่อมหยุดลงตรงนั้นเอง คำว่าสังสารวัฏหรือสังสารวัฏหมายถึง การเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ในวัฏจักรไม่รู้จบ ในทางพระพุทธศาสนาเราทุกคนไม่ได้มีชีวิตเพียงครั้งเดียวแล้วจบไปแต่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในภพภูมิต่างๆตามกรรมที่ตนได้ทำไว้ บางครั้งเกิดเป็นมนุษย์บางครั้งเกิดเป็นสัตว์บางครั้งอาจไปเกิดในสวรรค์หรือในอบายภูมิขึ้นอยู่กับว่าเราทำเหตุแบบไหนไว้ก่อนตาย ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นี่คือหลักของกรรมที่ทำให้สังสารวัฏดำเนินต่อไป ทำไมเราถึงต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะใจของเรายังมีกิเลสกิเลสคือความอยากความโกรธความหลงมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้เกิดใหม่อยู่ตลอด ลองเปรียบง่ายๆ ถ้าเรายังอยากได้ยังยึดติดยังโกรธยังหลงก็เหมือนเรายังมีแรงผลักที่จะต้องกลับมาเกิดใหม่เพื่อมาสนองสิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าใจเราดับกิเลสได้หมดไม่มีอะไรต้องการไม่มีอะไรต้องหนีใจก็จะไม่ต้องเวียนกลับมาเกิดอีก วัฏจักรของการเวียนว่าย พระพุทธองค์ตรัสว่าสังสารวัฏมีองค์ประกอบหลักสามส่วนเรียกว่าวัฏสามคือสิ่งที่หมุนวนผลัดเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา ลำดับวัดความหมายตัวอย่าง หนึ่ง กิเลสวัฏใจเกิดกิเลสโลภโกรธหลงอยากได้ของคนอื่น สอง กรรมวัฏฏะลงมือทำกรรมจากกิเลสขโมยของเพราะโลภ สาม วิปากวัฏฏะได้รับผลของกรรมถูกจับหรือได้รับทุกข์จากสิ่งที่ทำเมื่อผลกรรมเกิดขึ้นใจก็จะเกิดกิเลสอีกเช่นโกรธเสียใจหรืออยากแก้แค้นแล้วก็ทำกรรมใหม่อีกรับผลใหม่อีกวนซ้ำๆไปอย่างนี้ไม่รู้จบนั่นคือสังสารวัฏ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆลองนึกถึงต้นไม้ที่ออกผล หนึ่ง เมล็ดพันธุ์เปรียบเหมือนกิเลสโลภโกรธหลง สอง ต้นไม้ที่เติบโตเปรียบเหมือนกรรมการกระทำ สาม ผลไม้ที่สุกงอมเปรียบเหมือนวิบากผลกรรม ผลไม้ที่ตกลงดินก็จะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์อีกครั้งแล้วงอกขึ้นมาใหม่เป็นต้นใหม่หมุนวนอย่างนี้ไม่สิ้นสุดนี่แหละคือสังสารวัฏของชีวิต ตัวอย่างจากชีวิตจริง คนหนึ่งโลภอยากรวยไวโกงคนอื่นกิเลสกรรมสุดท้ายถูกจับหรือถูกเกลียดทุกใจวิบาก จากนั้นโกรธเกลียดคนที่จับคิดพยาบาทกิเลสใหม่แล้วลงมือทำอีก วงจรนี้ก็เริ่มหมุนซ้ำ แต่ถ้ามีอีกคนหนึ่งรู้เท่าทันความโลภของตัวเองหยุดใจไว้ได้ไม่ทำกรรมชั่วผลคือไม่มีทุกข์ไม่ต้องรับผลร้ายใจสงบขึ้นวัฏจักรก็หยุดหมุนลงทีละน้อย จะออกจากสังสารวัฏได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ต้องดับเหตุที่ทำให้วัฏจักรหมุน เหตุนั้นก็คือกิเลสเมื่อดับกิเลสได้กรรมใหม่ก็ไม่เกิดเมื่อไม่มีกรรมใหม่วิบากเก่าก็หมดฤทธิ์เมื่อไม่มีทั้งกรรมและผลวัฏจักรก็หยุด หนทางดับกิเลสคืออริยมรรคมีองค์แปดได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจา วาจาชอบสัมมากัมมันตะการกระทำชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติสติชอบสัมมาสมาธิสมาธิชอบ การปฏิบัติมรรคมีองค์แปดคือทางสายกลางที่พาออกจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายนี้ สังสารวัฏในความหมายใกล้ตัว แท้จริงแล้วสังสารวัฏไม่ได้หมายถึงการเกิดใหม่ในภพภูมิต่างๆเท่านั้นแต่มันเกิดขึ้นทุกวันในใจเรา ตอนเช้าโลภทุกข์ ตอนบ่ายโกรธทุกข์ ตอนเย็นหลงในความคิดทุกข์ นี่คือการเวียนว่ายในใจที่เกิดขึ้นทุกวันตราบใดที่ยังไม่เห็นตามความจริงใจเราก็ยังไม่พ้นจากสังสารวัฏในปัจจุบัน ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเพียงมีความโลภโกรธหลงในวันนี้เราก็กำลังเวียนว่ายอยู่แล้ว สรุปสั้นๆเข้าใจง่าย หัวข้ออธิบาย สังสารวัฏวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดทั้งทางร่างกายและจิตใจ ต้นเหตุกิเลสโลภโกรธหลง กระบวนการกิเลสทำกรรมรับผลกรรมกิเลสเกิดใหม่ ผลลัพธ์ทุกข์ไม่รู้จบเพราะใจยังยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ทางออกดับกิเลสด้วยสติปัญญาและอริยมรรคมีองค์แปด จุดหมายสูงสุดนิพพานภาวะที่หลุดพ้นจากสังสารวัฏโดยสิ้นเชิง ข้อคิดธรรมะส่งท้าย ชีวิตไม่ใช่เพียงการเกิดแล้วตายไปแต่คือการเรียนรู้เพื่อหลุดพ้นจากการเกิดและตายซ้ำๆตราบใดที่ยังมีความอยากเราจะต้องกลับมาเกิดอีกแต่เมื่อใจหมดอยากหมดยึดการเวียนว่ายก็สิ้นสุด